อาเบิงค่อยงามครับได้ละลูกสาวเก้าเจริญแม่พันช่วยสวยเงยหน้นานมอีละลูกสาวเก้าเจริญพ,พันน้ำนมพันน้ำนมนะครับนี่แม่สาวลูกสาวเก้าเจริญส่วนสูงประมาณ 100. <37. S 2> ร้อยสามสิบเจ็ดเหนือเบิงหน้าตาก่อนเลื่อหุ่ยเลยลูกสาวเก้าเจริญเปิดละข้าวสี่หมื่นหาสี่หมื่นหาพันเปิดไว้เปิดว้ ต่อรองในเบิ้ลมือเบิ้ลขึ้นใ้เราเบิง้งนาเอิกเบิ้งมกผ้าเบิ้งแข้งบิ้ขาครับเปิดไปสี่สิบหาคาของงามด้พี่น้องของดีของงามสุงหน่อยสามสิบหาบวกสุง้งหน่สาเจยวงยรวมเหมาะอยู่ครับไปหาของงามอยู่ฟันน้ำนมเบิ้งดาครับลูกสาวก่อนเจริญเบิ้งตรงทอดตรง,รงถ่มาดีพวกหางโอ้ขอขาแง นี่่รักเตียมเนี่ยไฟฮาของงานเพื่อพเปน้องรักเเปลี่ยนเปลี่ยนเลย4ีิบหาเปิดไปเปิดไปีมื่นหาบันคอนซอนได้ขากับแกงขาเนั่งโดยรวมดีโอ้พืฝืนที่จํากัดจงดังเลยนะครับเหมาะอยู่ลูกสาวก้าวเจริญงามดีแต่ว่าอาชย์ท่ายบระเอียดเลื่อนน้องมันพืนที่จ็กัดจังเลยนะครับโดยรวมพยายามเบื้องหเส็ล้วโอ้นุ่มก็บง่ามันเป็ดเวกรปวกเลย นมงามมนเป็นเห็ดปวกขอทานเอ้าตัวที่หนึ่งตัวเดียวเอาเบอร์โทรไปก่อนครับ093 0์เ0้าสามศเก้์นอันนี้ข้องงามลูกสาวก้าเจริญเจีวเลยครับมาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับตลาดบ้านยางอำเภอวารินชัราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันอาทิตย์ที่10สิงหาคมพศ2568หน้าแนนปานปลากระปองเลยครับนัดนี้ควายเหนือควายเหลี่ยงควายง่ามควายหน่อยนะครับเข่าลายเต็มเลยเปิดทําการทุกวันพุธแ้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้องควายเหนือควายเหลี่ยงควายหน่อยควายไงอ้าวควายเหลือควายพีชนะเบิ้งสถานการณ์หลาสุดเป็นยังไงครับอ้าวไปเบิ้งราคาหลาสุดนะครับไปครับ ขายเราบอกว่ารุ่นนี้ของแปลกๆของแปลกเพื่อนเขาเขาอียงไหเนี่ยเขาเยีงไหนเนี่ยเพื่อนเขาเยีงเพื่อนจ้าเลี้ยวเหว่าเมื่อนึงหาล่อยเมื่อนึงก็อีกบหาร่อยเขาต้องแตงเพื่อนเอาเขาต้องแตงแม่นว่เจ้าซื้ออยงเี้ยเขาต้องแตงมาแม่นตุงหูต้องแตงต้องแต่งเมื่อนึงก็อยกบหาร่อย เขาต้องแง ừ, ต่งของปฏิสัมพันธ์หายากครับวัตถุโบราณของหายากฟองรักษาส่วนสูงประมาณร้อยสามซิปนี่เนาะบอกเกินนี่เนาะไฟอยากรวดเออไฟอยากรวยเมือนึงก็อีกห้าร้อยพอๆเขาต้องแต่งเขาต้องแต่งเลยโอ้เมื่อเมื่อหน้าตายค่ะค่ะอีกอันประกอบนี่แหละนี่เขาต้องแต่งนั่นอะไี่สงสารคนเล่นกับเขาปั่นเลยค่ะเมื่อเว่า เขาต้องแต่งเขาต้องแต่งเขาติงอ่ะติงหลังในเขาต้องแต่งเพื่อนว่าเขาต้องแต่งเขาต้องแต่งเ้าใครสนใจทรมากเลยนะครับศูนยด8 9 5 6895 6895าก้เ8มหกแปด้าห้พหปดเก้หาพอกันครับบนองถามพอกัน บ้านน้องขามตำบลโนนวลวิรินเข้นะหาหูยินได้เสียงพระรามพันวนหูอื่นเลยนี่ครับอัว่าใจข่าวอยู่หันเด้อพี่น้อกสนใจโท่วมมาเม,มื่อหาลอยไปอยากเอาไปอนุรักษ์ไว้เอาไปไปสวนสัตว์ตอนนั้นราหัวเรา <laughs> เอาไปอนุรกักษ์ไว้นี่ครับเขาต้องแต่งเถิด <laughs> นี่หน้าตาเพื่นอนโก้พี่บีแยกหน่อย <laughs> มึงข่วยเหนื่นอได้ไหมหรอพ่อเหมือนหกหม่ใชแสนหกตัวนี้หมือนหกพี่น้องสายเหนื่อยหลุบร,รอดหน่อยคนผิดเต็๋ยลหรครับราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาท น่อยๆแก่ๆแขนๆเอาเบื้องของยังไงอีกไป้ยังไงคู่มือนี่แจ้บาทครับแสนหนึ่งพันครับโอ <Healthcare. S 1> ้แสนมนคแสนหนึ1 000. 1 000. 1 000. ่งพันหรือแสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นเขาไเจ้าบาทเหรอเาแปด่าาไแปสหสูงลอยเท่าไรนี่ลอยห้าสิบหกลอยห้าสิูกไส้ไไเกาเจริญลูกไส้เก่าเจริญเลแสนหนึ่งหมื่นห่องไหวตังไหวในแขวยาู่เหรอแขวซี สูงประมาณ1อยหาสิบหะสิพอพันพอพันอือบโอ้สุดยอดเลยแสนหนึ่งหมื่นใหหาพอพันสมจริงเกง่งว่จะของอยอ่ยแสนหนึ่งพันตร้งไว้เวียดให้แปดสิบหากลแล้วไกลแล้ว,ลลวเดี๋ยวเดี๋ยวเบ่งควายก่อนครับน้อยนึ่งสูง1อยหสบหกโดยรวมก็ดีอยครับให้หาพอพัน โอ้ไข่ามารหอมตัวนี้เบิงบ่งไข่เบิ่งพวกหางสมหลายบดีมันบวบพ,บบพด,บบดีตัวนั้นดีแม่พ่านนิดเดียแม่ที่บอกแม่นผ่านโมเมนของผู้อื่นมาซะเอาแต่ก็ห้าเลยล่ะเอ้าแปดเอ้ยบอสพิดแสนหนึ่งหมื่นถ้าหอยแล้วแปดสิบห้าลูกไส้เก่าเจเลือนเปิดใบโอ้โหบีเ่นไรเหยียบด่านนี่โมมีนตมนี้ยังตัก ช่ครับตัวขไข้ก็อ่ามดีค so ับไข่น่ครับเบิ่งไข่ไข่ดีไข่ดีเจ้ละสายลื่นพอดีห่วยปีอันมันสมหลายสมเกียงแห่งหมาเอาเบอโทรไปเนาะศูนย์เก้าสี่ศ4้าสองสามอำเภอ ซีรีนทอนครับซีรินทอนนะผมปลาคืนร้ายพอช่วงนี้ร้ายผ่านไปห่วยไปหาปลามากินแล้วนะซีรินทอนซีรินทอนเอาปลาเพื่อนมากินเนาะครับเอาแมนๆครับผมหมดแถวแถวละตรงครับผมของปลาเจ็ดสองสี่หกหกตัวเจ็ดตัวเหรอตัวนี้ตัวแถมมืันนี้ไหมตัวแถมแถบอตัวแถมบอเอ้าตัวแถมอยากมาเข่าแถวเขาอีกไปไหมตัวแถมครับตัวดำๆนี่ เอาเบิรงหองปลาเจ็กก่อนไปหุ่นโตแถมเอาไปโตแถมเอาคอยเรือคอยพี่หน้ามงเอาแบบนี้เอาไล่เลยปลาทั้งสายก่อนเจ็ดพันซื้อเจ็ดพันตัวนเก้าสิบห้ารยเก้าสิบห้าร้อยตัวนเก้าพันเก้าตัวนแป้าแปดสิห้าตัวนเก้าพันเก้าพตัวนหื้าร้อยหมื่นห้าร้อยผูกตัวแม่ยกตัวแบบนี้แม่ม่แม่เบิรแม่ทั้งเบิเลยเบิรหกตัวไปหาลุ่นจิ๋วจิ๋วเก้าห้าเก้าพันเก้าพันแปดหเกพ มุ่นหาล้อยบ่หลงตัวนี mm. <God. S 1> ้บ่หลงราคาตัว oh นี oh. ้ต <c ười> <c ười> ้องหลอกหล่อ้วหลงราคาตัวนี้หกพันบ่เจ็ดพันโอ้เจ็ดพันบ่หลงเว้ยโอ้เก่งเก่งปลาจีกเราบ่หลงราคาครับหลอกหลอกไปหลงเราบ่หลงตัวแม่ตัวแม่อตัวแม่ตัวแม่ครับเิ่นหล่าก่อนข้างนี้จังตัวเถือกนี่ครับตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่คอใหญ่เราดังจะกันแก่เศร้าเมื่อยอยู่นะครับเบินด่วน ของปลาเจก็กส่วนสูงประมาณตัวละรอยยีสิบหีถึงลอยยี่สไต่เมือนทั้งหมดเลยราคตาต่อล่องในเบิร์ตุกโตนี่ครับเมื้องหน้าตาแก่ขาตัวแม่ลุวนเลยไม่หาลุ่นนี่อยู่สามตัวลอยได้ปะได้ครับสตัวลอยหกตัวลอยกั <c oughs> ยวเอยเบร์ตไว้ปะศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกปดสามศูนย์แปดสามศูนย์สาี่สองสลุ่นนี่ยาโนมเรียบร้อยบยาได้ผู้จูงเอา นี่แหละครับไปสนใจด้พี่น้องรุ่นจิ๋วเจ็ดยพันแปดพันเก่าพันผมหลากหลายราคาต่อรองได้เบิ้ลมือเบิ้ลขึ้นนะครับผมนี่ปลาเจ็กเดี๋ยวไปเลยปลาโอ้มาพอคนง่ามเมื่อก่าครับน้องน้องบอมค้นง่ามหัวไฟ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 นี่ โอ้ยแห้งงามพวเก่าบัดนี้บัดทิ้วแห้งง่ามแห้งขาวแบบว่าต้นบ่ะต้องบอมต้องบอมมาทุกวันมาทุกวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์โอ้วันวันวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์โอ้ปฟ้บไฟบอมปฟ้บแสงปฟ้บไฟบอมโอ้พอดีเพิ่อนมาสร้างพันธุ์หงเอ๋ยยังไงครับพี่น้องหลากหลายดีเนาะขายยังแน่มือนี่ เรื่องเดือมาหาตามสั่งมามาปลากระป๋องห่วยมันผู้ประสบภัยตัวนี้อ่ะโอเคนหมานครับผมโอเคขายหรอพ่อพ่อมแม่กัลูกนี่ยวังไงห่วยสแปดหมื่นขายสามหมื่นฟาดแม่กับลูกซื้อมาแปดหมนขายสามหมื่นหา à, để hợp bằng nhay đấy đấy nào lục tôi thức ô này hợp nhang tàu nụm sư mà pẹt khái sáng mươn hả mẹ <laughs> uh, bậc nhảy đây <laughs> mẹ bậc nhảy đấy, hợp nhảy nhào lớn hơi นี่ครับตัวนี้เขาทายครับราคาแค่สามหมื่นหาพ่อสามหมื่นหาข้างโมพิตตัวนี้โลกลื้มเลยเปิดไปสามสิบหาเปิดแล้วขาขาเลยโอ้ขัดตนี้ไทยบาลสามหมื่นหาพันอยู่ทั้งในเหมือนเขาสี่หมื่นกว่าบนนี้พอ ต้องให้เขาว่าสีมืูลค่าอนี่สามหมื่นหาวพี่น้องป้าเอที่แบกบุกท่องกอดแม่กับบักใหไงโอ้อันนี้ไปหาลุนนี่อยู่จริงๆมันบวกวันราคาหน่อยเด้มันบวกขั้นดูเขาแต่ว่าขั้นผู้เขาบ่กอยากขายแม่บักใหญ่เลยขั้นไปถามคนในครอบเขาบอกเจ็ดแปดหมื่นผมได้ผู้เขาบ่กอยากขายครับผมแต่ว่าันนี้คือผมจอยากขายผมเอามาผมขายได้แบบสามหมื่นหาวขนา่นี้แม่บักไงเลยแต่ทั้งเมืทั้งบุบโอ้ ซ้ำน so right? ี่กับแป็แสนเลนอีียแต่ว่าแม่ลูกโอ้ขาดแต่ว่าละค่ะจะพอของพอเรานี่ยู้ทั้งในเขาก็คือยังว่ารายว่านี่อยู่บ้างค่ัว่าแม่ใหง่ยาวดีอยู่ครับโดยรวมเมยมันใงญ่ยวดีราคากับย่อมเจ้าแมยกับลูกอีกบุญเดนกับผสมใดไม่อีกลูกมันเจ็เดือนล้พ่อลูกอ๋อสอาเดือนอีกบุเดนกับผสมใดครับ นี่รูปมันงามนี่ตัวนี้มันโคตละหนากันอยู่นี่หน้าตาโอ้โหแบบตัวนี้โอ้โหดีแต่ว่าคนเบิ้งเยอะเลยครับพี่น้องแต่ว่าก็จะขอเบอร์โทรไปให้ย่ดอกแม่ลูกสามหมื่นห้าพันแต่ว่าแม่สุดยอดเลยแม่บแกใหญ่เลยครับหูหเข่าทาซื้อพายเย็นจาได้ซื้อพายที่ไหวให้ยอดซื้อบบกหัวหมาตาสิงหนึ่งเบอร์โทรไปก่อนพ่อศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองห้าสี่สี่แปดสี่สามครับ มาเลยครับนี่ราคาขายเลยครับนี่บ๊บ๊บ๊ตีแ่งต่ออีกเว้ยีแม่บ๊ทลุงต่ออีกเพราะว่าผมผมบอกราคาขายแล้วครับผมอ้าวไปหาควายเลี้ยงตัวนี้ก็ยังน่าสนใจครับแม่กับลูกแม่เกือบร้อยสี่สิบกวนห่อเนาะได้แล้วครับมาในก็ลูกยังน้อยอยู่อีกเพราะโดนห้ากับผสมในไมอีกไหวโดนกล้วยมันขึ้นประมาณสี่ห้าเดือนมันก็ขึ้นแล้วครับผมเพิ่งเอาแค่น้อยกผสมในไม้มากตัวนด้ผสมใส่เองบาดนี้ แั่งว่ะคุยเสื้อเสื้อเหรอได้เสื้อแข่งดีเสื้อไม่แข่ดีแขงดีวะดิเออได้่าเขาทายอยู่ครับเพราะว่ได้สองตนะครับสมได้ไม่อีกเหาะหนับเงินกันเัเจ้บ่ตอนชได้สนับเนแงกันเจ้าบ่าครับเ้า่ครับสองตัวเมืเว่าื้อไดเมื่สองสองตหย่เป็นตัวเดียวเดนได้สอตัวเลย ห่วยคือดีเลยครับเนี one one> ่ยในสองตเลยจางว่าตัวก like ันกัวอ้โตบใหญเลยเหมือนสองกัวนะครับผมตัวละหกพันกวโอ้ซื้อไงเจ็ดพักวต่าตัวเตัวนี้เจัน่ลารอยมามันยูไกลกันรหาบ่โอ้นีครับมาลิตินสองตัมันจะนไปเพื่อนซื้อตับไปเพื่อนเออเพื่นจะบอกให้ข้าหน้าบ่ระอียมร่อย สองตัวหมื่นกว่าพอสื่อว่าจะว่าพอซื่ออยู่พอซื่อพ่อซื่ออยู่มันตัวใหญ่ไงพวตีขเขาหองตัวละเก่าพันตัวละแปดพตัวหอันนพกพันรมการอเพาะว่เกลี่ยว่เปียม้องก่อนผู้นี้ก็มการโอ้โเอาซะเอาซะน้าซื้อขายกันแล้ว จะเกลี้ยกันเลงว่าปู่และสิใจเท่าไรของหลูปรอมาแล้วบันนี้ปลอมาแล้วของถือครับมากวันนี้เรียหลังเลยครับสองตัวลอยสองตัวลอยตัวลอยนี่สิขค้าหาปัญหาครับหนึ่งหมื่นสิบผมตัวใหญ่ดิตัวใหญ่นี่งหมื่นสิบห้าร้อยครับหมื่นสิบห้าร้อยสองตัวตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่ทั้งสองครับตัวแม่ทั้งสองบนหน้าตาครับแม่สาวแม่สาวโอ้เขาครับเขา่ยเขาเขาก็งามหน้าตาจิ้มยิ่งดีครับ หอยซล้ว่ขายกล้วยมาหนขายขายลยออกเลยครับโตมากเมื่อไรบันนี้ศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็เก้องหนึ่งสี่หกสองหนึ่งสี่หกอยี่าสมสมอ้าเกันเกินสูงกินสิประมาณเมตรสิเมตรสิบหานี่ล่ะโอ้ด่าง้ามล้วเดนอเนาะครับตัวนี้หาพ่หาตัวนี้เมื่อเมื่อหนึ่งเมื่อสิบาร้อตัวนี้หามันา ตัวนี้หาปัญหาตัวมือิหาลอยครับผมขายดีขายงามอ้าวหมอครับขายสนใจโทรมาครับหมอไปแม่พันสันเยี่ยมตัวน,นี้ก็าหาสิบ,บวกเปิดราคาไว้สองหมื่นแปดพันในข่าวว่าสองหมแปดพันหาหลอยแถมอีกจะว่าจะคของโอยูไปเซเว่นบอพว่จะคล้องก็ไปเซเว่นเนาะจะคล้องบอยูครับแต่ว่าพิางแต่คว้ไควไว้สองหมื่นแปดพันหาหลอย เจ้าของเขาไว้ว่าไว้ว่าสองหมื่นแปพันหารอยสูงประมาณร้อยห้าสิบจะว่าเป็นไซส์โมลาโมเลือนะครับนี่ครับโค้งสางสูงใหญ่อันนี้ท่ายให้เบิ้องด้นพี่น้องว่าเขาห่อไว้สองหมื่นแปพันห้าร้อยแต่ว่าต้องเป็นรุ่นนี่รุ่นร้อยหาสิบแล้วก็ความอ้วนควบใจกับประมาณนี้ร้อยห้าสิบคุณนาตาเจ้าของมาอยู่เอาบ่เอาบ่ถ้าแกเวียดบ่มันมาของดำบ่ สองหมืม 88, ห่นแปดพันห้าร้อยเขา้า่าเข้าห่องไว้สูงรอยหาสิบไม่ได้แม่พันสันเยยมเลย<ฮ>สองหมื่นกว่าบาทครับลอยหาซิบเลยพี่น้องเจ้าของผลประโยู่ไปเซเว่นบ่าเจ้าของใส,ส,ส,ส <c oughs> ่เอ็กตัว้วครับมืนนี้ตัวแกเรย์ยีิาตโอ้สุดยอดเลยตัวนี้เ่นเตงัวสุดยอดสุดยอด โอเค้เศร้ากัโตล่ะเ้าัวโตเลยมาสะทานอ่รถเราออกเมื่อไรคันหนึ่งโอ้บ่บ่คู่แข่งกันเขามาใส่อีกเอารถพ่วงมาใส่อีกพ่วงไปมุกพ่วงไปมกโอเคสองหมื่นปดพันหาร่อยเทิกหน่อยลูบรอเปิดไปยจ้กว่าครับเปิดไมื่นเก้าพัครับมื่นเก้าพันลูกไส้ของโอ้ลูกไส้ไปหลอแบบนี้ลูกไส้ไปชื่ออะไรบ่เพือสมเองนีืไง จื้อว่าได้จื้อว่าได้แต่ว่าน้าตาดีโค้ง้างดีลอยศ้าอยู่ย้ตดีครับประมาณลอยยี่นี่แหละลอยิบหายถึงลอยี่สิบเปิดไปสิบเก้าเปิดไปเมื่อเก้าเปิดไว้เปิดไว้โอ้เบื้งใสเบื้องดบบเบื้งโดยรวมก่อนน้าแต่ซกมอยหมอฮัมแโคงางโดยรวมราคาเปิดไว้ บางแข้งบางขาบงเกือบางเล็บโอ้ลูบรอพันรับสบายดีพอสบายดีครับผมอ้าวเมื่นเก่าพันตอรองหน่อรอลไหนครับต่อรองหนโทรมาเบอร์ได้ครับยังก่อนเบอร์ทือศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หเก้าหนึ่งหเก้าหนึ่งสองห้าห้าสองห้าห้าห มีโกอีกว่ะยนต้องงานละครอำเภอตองพี่ตองำตะการอำเภอตะการตองพี่ลอยลูกตองีลอยลก็เอ็ดในยางเขาลอยเอ็ดกับไปครับไปยืนเนาะจะมาเมื่อเก่าได้หรอเออเาเอโอเคเอาไปสนดใจครับทุมาสอบสามตดลองได้ครับผมนี่งามดีอยเรียบโตดีได้ไแม่ลูกสดสดสิ่งหัวลว่ะเมื่สามพันห้ารอย แยกแม่แยกลูกเจ้าบาทละไปขั้นแยกราคาแยกมีบอทแยกกับแม่มืลูกสามเออแม่มือลูกสามหาอันนี้ฟังราคาแยกเรื่องหนองไว้อยากอยากแยกแต่ว่าบ่แยกหรอกที่โต้ทนบ่แยกหที่โตนคนไทยะบ้านนี้พท่านในว่าังไทยหอครับแม่กับลูกมื่นสา่ว่าอาสิาทมมองหนอยักหน่อยใหญ่เ้าหัวลอเลยปาดกม่วงหนักหน่อยมันขาดใหญ่ยักหน่อยบางพื้นที่เน นี่สงครามของเธอกับบางพื้นที่กับขี้ขั้นแก้วหยาเมื่อินสามพันแม่กับลูกลูกตัวเถิกนะครับผมส่วนสูงแม่กับประมาณลอยยี่สิบหาถึงลอยสามสิบประมาณนี้บอกเกินนี่แน่นอนนะครับผมนี่แม่ลูก 13, เมื่อินสามพันห้าร้อยแถมให้อีกมันเถืกหลายเลยแถมให้ในทั้งแม,งม่ทั้งลูกเนะครับทั้งแมสองตัวแม่กับลูกแจ็คสิว่าจังไรต่อไปตามสภาพสภาพจ้อยสภาพปวดเพิ่งเอาไปนอน เพื่อเองสิจะท่านสิว่ามันถื่อกันมันตามโตมันนะครับผมห้วยนี่ยแหละอา้าวตัวมันห่วงลูกจค่หน่อยเด้อครับอย่าไปไก่เด้อเอา้าพอว่าเราบริใส่โทรศัพท์นะครับพอไฟด้วยนะครับผมเครื่องนี้เยอะกว่าหรอครับสองมือเก่าครับอืมตัวนี้เส้าเก่าห้องไหวห้องห้องพอพัดหน่อยให้กันสายเนี่ย เบียดกอจะรู้กันได้ไหมน้องเบียดกับบอนนาว่อนล้างอยู่หาปลาว่อนอยู่เนี่ยสองหมื่นเก้าพันบาทเบืองกับเปียกเทียบส่วนสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้านี่ยแหละเนี่ยพวกสารโดยรวมเนื้อน้ำสายเหนือได้พี่น้องเบืองราคาสายเหนือห้องซ้ำนี่ก็จะหายสองก็ไดน้อยๆนี่ยแหละเบียดกับกำลังซ่อมอยู่เจอปลาบ่อนเบียดกับไปนอนวัดขึ้นยางยุวัดขึ้นตาตุกตาโป๊ ้องไปซอบเก่าใ <c oughs> ายเหนือผมบริขอปราโอยได้พี่น้องต้งเดาเขาคลายเบียดแล้วนะครับขายขายอย่างเดียวเดียว <c oughs> ขายอย่างเดียว <c oughs> ยยดิว <c oughs> สองหมื่นกว่าบาทสตูวขายบ่อสองหมื่นสี่พนันหารห่อยเอาไหมก็ <c oughs> ขายกระเทือน ซื้อง่ายขายของเสดงคนเมื่อยอีก 25, 000. 24, 000. 25, 000. กล้สองหมื่นหาพันสองหมื่นสี่พันหาอยสองหมื่นหาพันใกล้กันแล้อันนี้ฟ้าเบื้งซ้ายเหนือได้เนรองซ้ายนี้เนื้อเแียนเวียดใลสองหมื่นหาพันแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วสู่ต่อไป <c oughs> เออค่เยอะอากาศดีเหมนนี้ครับสู่ต่อไปครับ ใยแม่ก็มาตีราคาเหน,หนือกันเนพี่นามันอวดตันๆุ้งรนอยสามสิบต่อเอาต่อเอา,าห้องี <c oughs> ห้องยาบา,าได้้จ็นเจ็ดมนสองหมื่นมสองเจ็ดมันอวดน,นี่เนาะอวดดสองเจ็ด <c oughs> โอเคยุกไอยอ่ายสานเอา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 เป็นแค่บาได้จบโอ้สุดยอดเลยเอาสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยครับตัวนี้มันอวดตีเหนือ้วกันสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเอา พ่อขายกับขายอัน,น,อนละกำไรสามร้อยเอาสุด <c oughs> เออสองหมื่จ็พันสามร้อยจบการขายครับตัวนี้เอา้าสู้แล้ว